Top of the World ในวันนี้ วันอาทิตย์ชวนเที่ยวหมู่เกาะแฟโร เกาะที่มีธรรมชาติสวยงามแปลกตา ชมความน่ารักของนกพัฟฟิน นกที่มีสีสันสวยงามเฉพาะฤดูกาลและชื่นชมกับฉากยิ่งใหญ่ในภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ ข้ามไปประเทศจีน ชวนเดินทางไปบนเส้นทางสายไหม ชมความอลังการของสี่ถ้ำพระทะเลสาบ แม่น้ำและวัดที่สวยงาม รวมทั้งเรื่องราวของเจงกิสข่าน กุบไลข่าน และมาโคโปโล ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.วันนี้วันอาทิตย์นะครับ หลายท่านอาจจะดูรายการของเราจากบนเตียงอยู่ สบายๆครับ ก็ตามประษา Around the World คือเราเน้นว่าไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม สบายที่พักสบายอาหารอร่อยตามสไตล์ Around the World ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับบางคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยยังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยนะพี่ตะเกิงเพราะว่า
11 โมงเลย
อ๋อผมก็ตื่นมาแล้วยังจะนอนสบายสบาย
วันอาทิตย์เนี่ยนอนสบาย
ชิวๆวันอาทิตย์นะครับ ก็มีเราสองคนมา ชวนคุยแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ
สัปดาห์นี้วันอาทิตย์เนี่ยเราจะไปที่หมู่เกาะแฟโร หมู่เกาะแฟโรเนี่ยเราจะไปเดือนไหนนะ
เราจะไปกันในช่วงเดือนสิงหาคมครับ
ครับ
คือเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ถ้าไปที่อื่นๆในยุโรปเนี่ยมันร้อนไปหมด
ครับ
แต่ว่าถ้าไปประเทศในแถบสแกนดิเนเวีย โดยเฉพาะทางตอนเหนือของสแกนดิเนเวียเนี่ย
ทางเหนือของแอตแลนติกอ่ะ
มันจะอากาศยังเย็นแล้วก็ยังสบายแฟโรเนี่ยเป็นหมู่เกาะที่อยู่ตรงกลางนะครับระหว่างประเทศนอร์เวย์กับไอซ์แลนด์คือถ้าพี่จะเกิดดูในแผนที่เนี่ยระหว่างนอร์เวย์ชายฝั่งนอร์เวย์นะลากเส้นออกมาทางซ้าย จนเข้าไปเจอไอซ์แลนด์เนี่ยหมู่เกาะแฟโรจะอยู่ตรงกลางเป๊ะเลย เป็นหมู่เกาะซึ่งบอกว่าเป็นประเทศประเทศหนึ่ง สถานะของแฟโรเนี่ยมันมีสถานะเดียวกับกรีนแลนด์คือเป็นประเทศแต่ไม่ได้เป็นอิสระคือเป็นประเทศที่เป็นเมืองขึ้นของเดนมาร์ก
มันคล้ายๆกับพวกเครือจักรภพอ่ะ
ไม่คือจักรภพมันยังมีทหารตัวเองมีการต่างประเทศของตัวเอง แต่ว่าอันนี้มันคือเป็นเมืองขึ้นเลย
แต่ว่าเขามีรัฐบาลของเขาเอง
มันคล้ายๆกับ
กรุงเทพมหานคร
มันไม่ใช่กรุงเทพมหานครก็ไม่ได้เป็นเอกราชนะกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองมันคล้ายๆกับในสมัยก่อนที่บางครั้งเนี่ยประเทศหนึ่งตกเป็นเมืองขึ้นของอีกประเทศหนึ่ง
เออ อืม
อันนี้ก็เหมือนกันก็คือแฟโรหรือหมู่เกาะแฟโรเนี่ยมันสถานภาพเดียวกันกับกรีนแลนด์เนี่ยก็คือเป็นประเทศซึ่งปกครองตัวเองดูแลตัวเองทุกอย่าง ประเทศที่เป็นประเทศราชหรือเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นเนี่ยมันจะมี2เรื่องที่ทำเองไม่ได้
อืม
หนึ่งคือเรื่องการทหาร คือประเทศพวกนี้จะไม่มีทหารตัวของตัวเอง เพราะว่าทหารทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นอยู่กับประเทศที่เป็นเมืองขึ้น ซึ่งแฟโรเนี่ยก็จะไปขึ้นกับการทหารของเดนมาร์ก
เดนมาร์ก
เราก็จะทำเรื่องการต่างประเทศเองไม่ได้ คือไม่สามารถที่จะไปเจรจาการต่างประเทศกับประเทศนู้นประเทศนี้เจรจา FTA อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เป็นแค่รัฐมนตรีมหาดไทยก็แล้วกัน
เพราะมันก็คือ มีทุกอย่างมีการปกครองทุกอย่างเหมือนกันนะครับ
เป็นมหาดไทย
แต่ว่า
ไม่มีกลาโหมกับไม่มีกระทรวงต่างประเทศ
ไม่มีกระทรวงต่างประเทศกับไม่มีกระทรวงกลาโหม
ตัวเองเนี่ยทำได้แค่เป็นมหาดไทย
มีหรือมีแค่ตำรวจมีแค่หน่วยลาดตระเวนชายฝั่ง
โอเค นั่นแหละ
มีแค่โค้สการ์ดเท่านั้นเองนะครับซึ่งเกาะแฟโรเนี่ยเป็นเกาะซึ่งขนาดไม่ใหญ่พื้นที่ประมาณ
ครับ
1,100 ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่
คือ20 คูณ50กิโลเมตร
แฟโร พื้นที่มันไม่ติดกับใครเพราะมันเป็นเกาะ
อืม
มันก็ไม่ติดกับประเทศอะไรเลยจริงๆแล้วมันใกล้นอร์เวย์มากกว่าใกล้เดนมาร์กอีกแต่ว่าเดนมาร์กครั้งหนึ่งเนี่ยเคยขยายอาณานิคมแพร่มาหมดทุกพื้นที่ละแวกนั้นทั้งหมดแล้วจนปัจจุบันนี้เนี่ยแฟโรเนี่ยคือแยกตัวมาเป็นประเทศประเทศหนึ่งในเมื่อปี 2491 แต่ว่าก็เป็นประเทศที่อยู่ภายใต้การปกครองหรือเป็นประเทศราชของเดนมาร์กอยู่เป็นอาณานิคมของเดนมาร์กอยู่ในปัจจุบันเพราะแฟโรก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่เที่ยวที่ไปยากนิดนึงนะครับคือถ้าจะไปแฟโรเนี่ยจะต้องทำวีซ่าทั้งวีซ่าเชงเก้นที่จะเข้าไปเดนมาร์กและทำวีซ่าที่จะเข้าประเทศแฟโรเองอีกต่างหากแต่ก็ทำที่เดนมาร์กเหมือนกันเนี่ยครับก็คือเพื่อจะขออนุญาตไปเที่ยวที่แฟโร
เหมือนเราไปจีนอ่ะจะเข้าทิเบตอ่ะ
ต้องขออนุญาตไปทิเบต
ก็ต้องขอเข้าทิเบต
อย่างทิเบตเนี่ยมันคล้ายๆกันเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับแต่ว่าทิเบตก็ไม่ได้แยกเป็นอีกประเทศหนึ่งเหมือนแฟโร
ครับ ฮะ
นะครับที่แฟโรเนี่ยจะมีนกอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นนกที่เรียกว่านกพัฟฟิน
ครับ
นกพัฟฟินเนี่ยเป็นนกเฉพาะถิ่นที่อยู่ทางด้านแอตแลนติกเหนือทางด้านทะเลเหนือเท่านั้นเองแล้วมันเป็นตัวเล็กๆน่ารักนะครับแล้วเวลามันอยู่เนี่ยมันอยู่เป็นฝูงเลยนะพี่เกิงอาจจะเห็นได้ทางไอซ์แลนด์ทางหมู่เกาะแฟโรทางตอนเหนือของแอตแลนติกเนี่ยนะครับซึ่งลักษณะพิเศษของนกชนิดนี้เนี่ยคือปกตินกชนิดนี้มันจะไม่ค่อยบินมันจะอยู่กับน้ำแล้วมันจะดำน้ำเก่งกว่าบินอีกมันสามารถจะมุดหัวดำน้ำลงไปกินปลาเนี่ยแล้วมันสามารถจะดำลงไปได้ลึกถึง60เมตรนะพี่เกิงซึ่งหากเราใส่อุปกรณ์ดำน้ำแบบสกูบ้าเนี่ยศักยภาพของร่างกายเราถ้าดำน้ำแบบสันทนาการปกตินะครับไม่ใช่ดำแบบ
น่ารัก ครับ ครับ
technical dive เนี่ยเราสามารถดำได้แค่30เมตรอย่างมาก
อืม
แต่ไอ้นกพัฟฟินเนี่ยมันสามารถดำลงไปได้ถึง60กว่าเมตรเองนะพี่เกิง
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยนกชนิดนี้เนี่ยมันมีสีสันสวยงามมันจะมีปากแดงเหมือนแต่งหน้าทาปากเลย
อ่า
แต่มันจะสีสันสวยงามเนี่ยเฉพาะในช่วงที่เราไปนี่แหละพี่เกิง <laughs> คือช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ยเพราะว่าเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ครับพอมันจะผสมพันธุ์เนี่ยมันต้องทำตัวสวยให้เฉิดฉันหน่อย
ครับ
นะครับมันไม่ได้ผสมพันธุ์ทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้สวยทุกวัน
ครับ
นะครับแต่ว่ามันจะมีสีสันสวยงามขึ้นมาเนี่ยในช่วงฤดูผสมพันธุ์คือช่วงที่เราไปเนี่ยนะครับมันก็จะสีของมันก็จะเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเพราะนกพวกนี้เนี่ยยามปกติมันก็จะมองกันแล้วก็แบบไม่เห็นจะสวยเลยแบบคงจะดูกันแบบเบื่อๆแต่พอถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์มันก็คงอยู่เฮ้ยทำไมวันนี้สวยจังเพราะว่ามันจะมีสีขึ้นมาปากมันจะแดงขึ้นมาสีมันก็จะสวยแต่พอฤดูอื่นที่ไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์เนี่ยมันก็จะเป็นนกสีขาวดำตามปกติตอนที่สำคัญนกชนิดนี้เนี่ยนะครับก็จะต่างจากนกชนิดอื่นตรงที่ว่ามีคู่เดียว
อืมอืม อืม อ๋อ เหมือนหงส์อ่ะ
เหมือนนกอะไรที่อยู่ทางใต้นะเนี่ย
นกกระเรียนนะนกไอ้
นกเงือก
นกเงือก
อันนี้เขาจะ
ครับมีนกเงือกนกกระเรียน
อยู่เป็นคู่แล้วจะไม่มีเปลี่ยนคู่เลย
ไม่เหมือนไอ้ Tasmanian devil นั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
มีตัวหนึ่งมาแทรกแซง
ไอ้ไม่ใช่ไม่นั่นAngel Penguin
Angel Penguin
ไอ้นี่เขาจะรักเดียวใจเดียวไม่มีชู้ไม่มีหย่าแล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะเป็นนกที่ยึดอยู่กับรูเดียว
ครับ
อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะมันรูเดียวจริงๆเพราะว่ามันบ้านของมันเนี่ยมันจะขุดดินที่หน้าผาเนี่ย
เป็นเอสกิโมดิน
ไปเป็นรูเรามันก็จะอยู่ในรูนั้นเนี่ยตลอดแม้ว่านกชนิดนี้มันจะมีการพอถึงฤดูหนาวเนี่ยมันจะย้ายถิ่นไปที่ที่มันอุ่นขึ้น แต่พอถึงฤดูร้อนที่เราอย่างตอนที่เราไปเที่ยวกันเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับมันก็จะบินกลับมาแล้วมันกลับบ้านเดิมของมันมันเข้าไปอยู่ในรูเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนบ้านฤดูร้อนที่หมู่เกาะแฟโรของนกชนิดนี้นะครับเวลาจะเห็นก็จะเห็นนกชนิดนี้อยู่กันเป็นแบบเป็นหมื่นๆตัวเลยเกาะแฟโรเนี่ยนอกจากไปเห็นนกพัฟฟินแล้วเนี่ยธรรมชาติของเกาะพอมันอยู่แยกมาจากแผ่นดินซึ่งมันอยู่ไกลนะออกจากนอร์เวย์ไปกลางทะเลอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างนอร์เวย์กับไอซ์แลนด์เนี่ยมันก็ธรรมชาติมันจะสวยงามไม่เหมือนใครหน้าผาหินโขดหินความงามทางธรรมชาติแล้วก็การที่หน้าผามันถูกเหลาโดยลมและน้ำคือลมและน้ำที่มันมากัดกร่อนมาเหลาหน้าผาจนกระทั่งเป็นรูปทรงประติมากรรมธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ ครับ
เราก็จะได้ทั้งไปนั่งเรือที่จะออกไปแล้วก็ได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามของเกาะแฟโร
ครับ
นะครับ
คุณรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ย มันเคยมีบุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกไปเสียชีวิตที่นั่นเมื่อปี 2021
ใครฮะ
ดังที่สุดในโลกเลยนะเป็นคนอังกฤษ
ครับใคร
เจมส์บอนด์
ทำไมเจมส์บอนด์ไปตายเนี่ย
ก็ฉากสุดท้ายของ No Time to Die อ่ะเขาไปถ่ายทำที่หมู่เกาะแฟโรแล้วก็คุณจำได้ไหม เขาออกมายืน
ฮะ
แล้วก็มีไอ้ขีปนาวุธถล่มลงมา
อ่า
มันก็คือเกาะแฟโร
ฮะ
ซึ่งเป็นฉากถ่ายทำ
ครับ
หนัง No Time to Die เจมส์บอนด์ตายตรงนั้น
อ๋อเออ
เออ
เออนานมาแล้วนะ
สวยนะ
ครับ
ไอ้หมู่เกาะนี้สวยมากเราก็ผมก็นั่งดูว่า คือเวลาผมดูหมู่เกาะแฟโรผมก็เอ๊ะหมู่เกาะนี้มันมีอะไรวะผมก็ลองไปดูในเคยเป็น location หนังไหมนะ
อืม
บอกว่าเจมส์บอนด์แล้วปรากฏเป็นรูปแดเนียลเครกอ่ะ
ครับ อ่า
ยืนอยู่บนหน้าผาและเกาะนี้สวยมากเป็นเกาะที่แบบ คือเจมส์บอนด์เนี่ยเขาชอบหา location ที่มันสวยๆ
ครับ
อย่างเมืองไทยก็เป็นเขาตะปูใช่ไหม
ครับ
อย่างที่ญี่ปุ่นก็มีหาที่สวยๆซึ่งแบบว่าเจมส์บอนด์เนี่ยเป็นมนุษย์ ที่แบบเสาะหา location ที่แบบโดดเด่นของโลกนะ
อ่า
นี่ผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่าหมู่เกาะแฟโรเนี่ยคือจุดที่เจมส์บอนด์ตายอ่ะ
ครับ
ฉากสุดท้ายนี่แบบอยู่หมู่เกาะนี่เลย
ครับที่ไหนก็ตามที่ได้ถ่ายเจมส์บอนด์ไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นที่ที่กลายเป็นเจมส์บอนด์นิรันดร์กาลอ่ะ
อมตะ ใช่แล้วที่นี่เนี่ยเท่าที่ผมไปดูนะผมก็พยายามถามเขาดูว่าเออมันมีอะไรเขาบอกว่าถ่ายรูปสวยคือเกาะพวกนี้ถ่ายรูปสวยหมดท่านลองกลับไปดูฉากสุดท้ายของเจมส์บอนด์นะมันสวยมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เขาบอกว่ามันมีไอ้ทะเลสาบเหนือทะเลสาบอีกนะแล้วก็
ครับ
มีน้ำตกที่แบบตกลงมาแล้วก็ด้านหลังเป็นบ้านเล็กๆอะไรพวกเนี้ย
ครับ โอ้น้ำตกที่แฟโรนี่ใหญ่และสวยมาก
เพราะนั้นเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเป็นสวรรค์ของคนที่แบบว่าอยากจะไปหาจุดสวยๆถ่ายภาพนะแล้วหมู่เกาะแฟโรเดินทางวันที่
ครับ ครับทริปไปแฟโรนะครับเราออกเดินทางวันที่ 21 ถึง 30 สิงหาคมนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่หมู่เกาะแฟโรเนี่ยอากาศกำลังดีเลยนะครับไปเที่ยวกันในช่วงนั้นเพราะว่าถ้าไปฤดูหนาวเนี่ยที่แฟโรมันจะหนาวมากแล้วหนาวโหดนะครับที่นี่เนี่ยแต่ว่าเราไปฤดูร้อนเราได้ชมธรรมชาติได้ชมนกที่มันบินกลับมาในช่วงฤดูนี้นะครับเพราะว่าฤดูหนาวนกมันก็อยู่ไม่ไหวนะครับก็เชิญชวนไปเที่ยวกันที่หมู่เกาะแฟโรกันนะครับครับ
อืม ครับ นกพัฟฟิน
นกพัฟฟินไปดูนกพัฟฟินที่น่ารักนกผู้รักเดียวใจเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพี่ตะเกิงจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองจีนกันครับเพราะว่าปีนี้ครบรอบ
ครับ
50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีน Around the World ก็จัดไปเที่ยวจีนทุกเดือนครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ครับนักท่องเที่ยวเยอะที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศจีน
ครับ
และมากที่สุดในมณฑลซินเกียงหรือว่าแถบกานซู่ซินเกียงเนี่ยก็คือภูเขาสายรุ้ง นะฮะซึ่งเป็นภูเขาสีถนนลูกรังอ่ะ
มันเป็น
<laughs> มันเป็นแบดแลนด์อ่ะ
สีของแร่ธาตุอ่ะแล้วมันก็จะเรียงกันเป็นชั้นๆซึ่งเป็นสีสันที่สวยงามถ้าไปในวันที่แดดดีๆนะสวยมากที่นี่
ฮะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็อยู่ในฉากหนังของจางอี้โหมเหมือนกันนะฮะ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง Line @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่2นะครับกับ Top of the World ก่อนที่จะไปคุยในเรื่องราวของเส้นทางสายไหมที่พี่ตะเกิงจะชวนไปเที่ยวเนี่ยพี่ตะเกิงผมขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวกับเราเรามีทริปที่น่าสนใจอย่างเช่น ไปเที่ยวเกาะมอลดีฟในช่วงเดือนกันยายนไปนอนสบายๆรีสอร์ทหรูๆสวยๆแล้วก็อาหารเครื่องดื่มเบียร์ไวน์ไม่จำกัดนะครับอันนี้ทริปนี้ไปนอนเล่น
อืม พักผ่อนไปพักผ่อน
ชิลๆพักผ่อนแบบ slow life จริงๆนะครับแล้วก็รีสอร์ทหรูมี butler ส่วนตัวดูแลทุกห้องพักมาบริการคือเขาไม่ได้มาอยู่กับเราตลอดนะเพียงแต่ว่าสมมติเราต้องการให้เขาช่วยเหลือเราเนี่ย
ครับ ก็โทรหา
เราก็โทรหาเขาก็เอารถ buggy มารับเราพาไปส่งที่ร้านอาหารนู่นร้านอาหารนี้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งไปเที่ยวแบบสบายๆนะครับอีก2ทริปที่อยากจะเชิญชวนก็คือทริปนั่งเรือเป็นเรือของ Princess จริงของ Princess เนี่ยเรามี3ทริป
ครับ
เรามีทริปที่ไป Diamond Princess ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี
ญี่ปุ่น
เดือนพฤศจิกายนซึ่งสวยงามมากๆนะครับเรามีทริปไปเที่ยวเรือ Princess ที่ออกเดินทางนิสสัน Princess เป็นเรือลำใหม่เอี่ยมเลยเพิ่งสร้างเสร็จมาประมาณปีเดียว
อืม
นะครับวิ่งในเส้นทางเมดิเตอร์เรเนียนไปเที่ยวซันโตรินีในช่วงเวลาที่อากาศไม่ร้อน เพราะคนอื่นเขาไปเที่ยวซันโตรินีกันเนี่ยเขาจะไปช่วงที่มันร้อนๆแต่เราไปช่วงเวลาที่อากาศกำลังสบายนะครับเราก็มีอีกทริปหนึ่งที่เชิญชวนไปเที่ยวเรือในเครือ
ครับ
Princess เหมือนกันก็คือเรือที่วิ่งในเส้นแคลิฟอร์เนียลงมาที่เม็กซิโก
อืม
เส้นนี้ก็สวยงามนะครับ เพราะเรือออกเดินทางจากซานฟรานซิสโกเนี่ยวิ่งลงใต้มาทางแคลิฟอร์เนียทางตอนใต้ผ่าน LA ผ่านซานดิเอโกแล้วก็เข้าไปที่เม็กซิโกทริปนี้ก่อนเดินทางที่จะไปถึงออกจากซานฟรานซิสโกเนี่ยผมยังพาไปเที่ยวโยเซเมติ
ครับ
โยเซเมติเป็นอุทยานแห่งชาติที่สำหรับผมนะผมถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยที่สุดในอเมริกาเลย คือบางคนบอกเยลโลสโตนสวย ผมว่าเยลโลสโตนเนี่ยมันใหญ่ แต่ว่ามันไม่ได้สวยเท่าโยเซเมติแต่โยเซเมตินี่มันเป็นอุทยานแห่งชาติซึ่งมีหินแกรนิตซึ่งเป็นภูเขาทั้งลูกนะพี่เกิงไอตัวสัญลักษณ์ของโยเซเมติที่พี่เห็นในรูปเนี่ยมันคือ
ครับ
Half Dome Half Dome เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของโยเซเมติแล้วตัว Half Dome มันเป็นภูเขาซึ่งมันเหมือนกับภูเขามันครึ่งลูกอะแล้วมันเป็นหินแกรนิตสีขาวแล้วเราไปค้างที่นี่เนี่ยในช่วงคืนเดือนหงายเพราะฉะนั้น
วันก่อนเพิ่ง
มันก็จะสว่างมากนะ
ผมเพิ่งเห็นคลิปนะมันเหมือนกับมีน้ำตกตกลงมาแล้วแสงสะท้อนใสสวยๆไงไม่รู้
อาจจะต้องเป็นเวลาที่ถ้าเราไปดูตอนค่ำๆตอนใกล้ๆจะค่ำเนี่ยครับ
อืม
ตอนพระอาทิตย์ตกแล้วน้ำตกมันจับกับแสงสีแดงของดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่สวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับที่โยเซเมติเราก็จะมีหน้าผาที่ชื่อว่าเอลคาปิตันซึ่งเป็นหน้าผาหินแกรนิตสีขาวเหมือนกันแต่เป็นหน้าผาที่ใหญ่มากแล้วก็
อืม
สูงทะมึนมากอันนี้เป็นหนึ่งในหน้าผาที่นักปีนเขาทั่วโลกเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะมาปีนพิชิตยอดเขานี้ให้ได้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะปีนพิชิตยอดเขานี้ทำไมนะเพราะว่าทุกปีก็จะมีคนตกลงมาตายทุกปีอะแต่ว่าเขาก็จะต้องไปพิชิตให้ได้แล้วมันไม่สามารถปีนขึ้นไปกลับได้ภายในวันเดียวนะพี่สเกิง
ครับ
เวลาพี่สเกิงไปเที่ยวโยเซเมติตอนกลางคืนพี่มองขึ้นไปบนหน้าผาเนี่ยพี่จะเห็นไฟเป็นจุดๆนะ
อ่าฮะ
คือคนกลุ่มนี้เขาปีนหน้าผาแล้วเขาต้องค้างระหว่างปีน
เออ
คือเขาต้องหามุมของหินแง่งของหินที่เขาจะสามารถเข้าไปนั่งไปนอน แล้วก็หลับได้ ผมว่ามันจะเป็นชีวิตที่พิสดารไปแต่เราไม่เป็นลำบากอย่างนั้นเราไปดูวิวสวยๆของโยเซมิติสำหรับผมอย่างที่บอกว่าเป็นอุทยานชาติที่สวยที่สุดในอเมริกาละ
ครับ
แล้วตอนอยู่ซานฟรานซิสโกหนึ่งคืนก่อนที่เราจะลงเรือไปล่องเรือเนี่ยนะครับเราก็จะนอนโรงแรมที่สวยเลยคือโรงแรม Intercontinental Mark Hopkins
ครับ
ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีอายุกว่า100 ปี
อืม
สวยงามมากแต่ว่าเขา renovate จนมันสวยอะเวลาดูจากข้างนอกนี่ก็คลาสสิกเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยก็สะดวกสบายสวยงามนะครับอันนี้เป็นทริปที่ล่องเรือทั้ง3ทริปอยากในปีนี้นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากจะเที่ยวแบบสบายๆไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอน
ครับ ครับ
พี่ตะเกิงไปเส้นทางสายไหม
เส้นทางสายไหมเราก็ปีนี้เราจะจัดกันในเดือนตุลาคมนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราจัดทริปเดียวแต่ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะไปนะฮะก็คือวันที่12ตุลาคมถึงวันที่25 ตุลาคมทั้งหมดเนี่ย12คืนนะฮะแต่ว่ารวมเดินทางก็14วัน
ค่ะ ครับ ครับ
เราจะเดินทางออกจากฉางอานทริปเส้นทางสายไหมเนี่ยเป็นเส้นทางสายไหมในประเทศจีนนะครับ
ครับ
โดยออกจากฉางอานเนี่ยไปถึงอุรุมฉีคือเข้าไปในเขตซินเกียงบ้านของพวกพี่น้องชาวอุยกูร์เนี่ยนะฮะที่นี่เนี่ยหลักๆเราจะตามรอยพระถังซัมจั๋งนะฮะ
ครับ
ซึ่งท่านเดินทางออกจากฉางอานไปเมืองเทียนสุยไปเมืองหลันโจวไปเมืองอูเว่ยไปเมืองเกาชางหรือว่าทูรุฟานในปัจจุบันแล้วก็ไปข้ามเทือกเขา เทียนซานนะฮะรวมทั้งท่านก็จะข้ามแม่น้ำหวงเหอนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปยังตุนหวงจุดเหล่านี้จะเป็นจุดที่พวกเราเนี่ยจะได้ไปทุกจุดนะครับและเราก็จะได้ไปถ้ำพระทั้งหมดเนี่ย4แห่ง
ครับ
นะฮะถ้ำพระแห่งแรกเนี่ยเรียกว่าถ้ำพระเทียนทีซานเทียนทีซานเนี่ยเป็นถ้ำพระแห่งแรกของประเทศจีนนะฮะก่อนที่จะเกิดถ้ำพระหลงเหมินถ้ำพระตุนหวงถ้ำพระหยุนกังเนี่ยมันจะเกิดที่เทียนทีซานก่อนซึ่งสวยมากนะฮะแล้วถ้ำพระไม่จีซานไม่จีซานเนี่ยก็จะเดินขึ้นภูเขาไปนะฮะอันนั้นอยู่ที่เมืองเทียนสุย
แต่เป็นบันไดเนี่ยแบบสบายๆเดินไม่ลำบาก
เป็นบันไดขึ้นไปนะฮะ แล้วก็จะไปถ้ำพระที่โม่เกานะฮะโม่เกานี่ก็ถือได้ว่าเป็นถ้ำพระที่สวยที่สุดบนเส้นทางสายไหมนะครับท่านไปที่ถ้ำพระหลงเหมินมาแล้วท่านไปถ้ำพระที่หยุนกังมาแล้วหรือไปไม่จีซานมาแล้วจะบอกได้ว่าโดยนานาชาติเนี่ยยกย่องให้ถ้ำพระที่โม่เกานั้นล้ำค่าสวยงามที่สุดในโลกนะบนเส้นทางสายไหมเราก็จะได้ไปทั้งหมดเนี่ยเส้นทางสายไหมคราวนี้เราไป4ถ้ำพระนะครับ
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปติดตามร่องรอยของกุ๊บไลข่านนะฮะซึ่งก็จะเป็นเมืองเดียวกันกับที่มาโคโปโลมาพำนักกุ๊บไลข่านเนี่ยไปอยู่ที่เมืองที่มีชื่อว่าจางเย่จางเย่เนี่ยเชื่อว่าวัดพระใหญ่ที่จางเย่เนี่ยเป็นวัดที่กุ๊บไลข่านเนี่ยเกิดที่นั่น
ครับ
นะฮะแล้วก็บังเอิญตรงที่ว่าหลังจากที่เขาโตมาแล้วเนี่ยเขาเป็นคิงแล้วเนี่ยมาโคโปโลก็มาพักเมืองนี้อยู่ที่นั่นเนี่ยหลายเดือนเลยแล้วก็บันทึกไว้อยู่ในหนังสือการเดินทางของมาโคโปโลแล้วมาโคโปโลก็กลายมาเป็นคนสนิทของกุบไลข่านนี่โลกมัน
ครับ คือเส้นทางสายไหมมันเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างเอเชียกับยุโรป
โลกมันเนี่ย
ครับ
คนเนี่ยเวลามันจะเจอกันนะมันไปเกี่ยวกันอยู่หน่อยนึงนะแล้วก็มามีชะตากรรมร่วมกันเนี่ยจนโด่งดังไปทั่วโลกถ้าพูดถึงมาโคโปโลก็ต้องพูดถึงท่านข่านก็คือกุบไลข่าน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเส้นทางเนี้ยก็จะเป็นเส้นทางที่เจงกิสข่านเนี่ยเคยรบกับพวกซีเซียในอดีต
คือกุบไลข่านเนี่ยคือลูกของเจงกิสข่านเอาเป็นหลาน
เป็นหลาน ของเจงกิสข่าน
เจงกิสข่านเนี่ยเป็นนักรบแล้วก็มีรุ่นลูกแล้วก็
ใช่
รุ่นหลานที่จะรวมแผ่นดินได้เนี่ยคือกุบไลข่าน
ก็คือตรงบริเวณที่เราไปเที่ยวเนี่ยคือพื้นที่ที่มองโกเนี่ยแสดงอิทธิพลแล้วก็ขยายเข้าไปยึดหมดเลยยึดไปจนถึงยุโรปเนี่ยก็คือเส้นนี้แหละนะฮะแล้วก็ว่ากันว่าเจงกิสข่านก็เสียชีวิตอยู่แถบนั้นก่อนที่จะนำร่างกลับไปที่มองโกนะฮะแล้วเราก็จะไปนั่งเรือข้ามแม่น้ำหงเหอนะฮะ
อืม
ซึ่งไปเพื่อที่จะไปดูถ้ำพระอีกถ้ำหนึ่งนะก็คือถ้ำพระปิงหลิงนะคือ
ครับ
การนั่งเรือข้ามแม่น้ำหงเหอเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะแล้วทุกคนจะว้าวกับทิวทัศน์ที่มันสวยมากนะครับอันนั้นก็จะเป็นบนเส้นทางสายไหมแล้วก็จะไปบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวเยอะที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศจีน
ครับ ครับ
และมากที่สุดในมณฑลซินเกียงหรือว่าแถบการสู้ซินเกียงเนี่ยก็คือภูเขาสายรุ้ง
อืม
นะฮะซึ่งเป็นภูเขาสีถนนลูกรังอ่ะ
อ่ะมันเป็น
<laughs> มันเป็นแบดแลนด์
สีของแร่ธาตุอ่ะแล้วมันก็จะเรียงกันเป็นชั้นๆซึ่งเป็นสีสันที่สวยงามถ้าไปในวันที่แดดดีๆนะสวยมากที่นี่
ฮะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็อยู่ในฉากหนังของจางอี้โหมเหมือนกันนะฮะก็เราจะเห็นโรงเตี๊ยมซึ่งเป็นอยู่ในฉากหนังของจางอี้โหมเนี่ยยังคงอยู่ที่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะได้ไปสัมผัสทั้งธรรมชาติแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาเทียนซานทะเลสาบเทียนชือซึ่งเป็นทะเลสาบที่แบบถ่ายมาแล้วเนี่ยนะถ้าไม่บอกว่าที่ไหนนี่ทุกคนก็อาจจะทายว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์หรือจะเป็นแคนาดาหรือจะอยู่แถบๆที่มันเป็นยุโรปที่สวยนะเพราะว่ามันเป็นทะเลสาบบนภูเขานะครับอันนี้ก็เรียนเชิญนะครับว่าเป็นทริปที่เราจัดมาแล้วเนี่ยเป็น10
ครับ ครับ
รอบนะฮะสบายนะฮะราคาเพียง
ครับ
149,000 บาท
ครับ
อันนี้12 คืน 14 วันเลยนะ
14 วันเลยนะครับต้องเรียนคุณผู้ชมว่าทริปเส้นทางสายไหมเนี่ยเป็น signature ของ Around the World เลยแล้วเราจะจัดไม่เหมือนใครเพราะว่าคนอื่นๆเวลาจัดไปเส้นทางสายไหมเนี่ยเขาก็จะจัดกัน8วัน9วันบ้างนะครับแต่ว่าเราเนี่ยไปถึง14วันเพราะว่าเราเก็บรายละเอียดครบเราจบจริงๆไปเที่ยวเนี้ยก็คือได้เห็น
ครับ
เส้นทางที่พระถังซัมจั๋งท่านจาริกแสวงบุญไปอัญเชิญพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ <coughs> เที่ยวกันอย่างละเอียดแล้วไม่เหนื่อยเพราะว่า14วันนี้มันสบายเพราะ ค่อยๆขยับไป
ครับแล้วก็มีอีก2โชว์นะ
ครับ
โอ้โหเป็นโชว์ที่ผมเรียกได้ว่าพอได้2โชว์นี้เข้ามาอยู่ในทริปเส้นทางสายไหมเนี่ยเต็มอิ่มเลยชุดแรกก็คือชุดที่เราไปดูมาแล้วที่ซีอาน
ครับ
ก็คือโชว์เส้นทางสายไหมที่มีอูฐมีม้าป่าเนี่ยนะอีกโชว์หนึ่งเนี่ยไปอยู่ที่ตุนหวงซึ่งต้องบอกว่ามันประทับใจอีกส่งท้ายกันนะฮะเพราะว่าคนที่เขาคิดโชว์นี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไปแกะเอาท่าร่ายรำ
ครับ ครับ ครับ
ที่อยู่ในถ้ำอ่ะ
ของบรรดานางอัปสรทั้งหลาย
ซึ่งปกติมันเป็นภาพนิ่งถูกไหม
ครับ
แต่เขาอ่ะไปแกะออกมาแล้วก็มาใส่เทคนิคใหม่เข้าไปคนดูนี่บอกเฮ้ยทำได้ยังไงอันเนี้ยเราได้ยินเสียงชัดเลยว่าเขาทำได้ยังไงและเทคนิคที่เขามาใช้ทำได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโชว์ที่แบบว่าเราการันตีเลยว่าถ้าทุกท่านไปเนี่ยจะประทับใจทั้งโชว์เปิดตัวและก็โชว์ส่งท้ายที่ตุนหวงครับ
ครับ ครับ แล้วเราเลือกช่วงเวลาที่เดินทางที่ดีที่สุดก็คือช่วงประมาณเดือนตุลาคม
ครับ
คือไปเส้นทางสายไหมเนี่ยมันผ่านทะเลทรายซึ่งเวลาผ่านทะเลทรายถ้าไปฤดูร้อนเนี่ยต้องบอกว่ามันร้อนจริงๆอ่ะมันร้อนแบบเราอยู่ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราไปช่วงตุลาคมเป็นช่วงที่อากาศกำลังสบายๆนะครับไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปก็เป็นหนึ่งในทริป
ครับ นะฮะ เรียนเชิญนะครับ
signature ของเราคือทริปที่บอกเรากล้าบอกว่าเป็น signature เพราะว่าเราเที่ยวแบบเก็บครบแล้วก็เก็บจริงเนี่ยก็จะมีจริงๆก็จะมีที่เส้นทางสายไหมเนี่ยแหละกับทริปอียิปต์
ครับ
ทริปไปอียิปต์เป็นอีกทริปหนึ่งซึ่งเราไปยาวกว่าคนอื่นเขาเราใช้เครื่องบินในประเทศมากกว่าคนอื่นเขาด้วยคือเราใช้อย่างทริปอียิปต์เนี่ยเราเดินทางในช่วงต้นเดือนธันวาคม
ครับ
นะครับเราก็จะบินไปแล้วเราก็ในประเทศเที่ยวกัน11วันคนอื่นเขาไม่ได้เที่ยวกันยาวขนาดนี้เราเก็บครบทุกเมืองแล้วป่าจากเมืองนึงไปเมืองนึงเนี่ยบางช่วงอย่างเช่นจากอัสวานไปเที่ยวที่
อาบูซิเบล
อาบูซิมเบลปกติทัวร์อื่นเนี่ยเขาต้องออกแต่เช้ามืดเลยเรานั่งรถไป4ชั่วโมงไปเที่ยวเสร็จนั่งรถกลับแต่ของเราเนี่ยไปค้างที่อาบูซิมเบลขากลับเนี่ยแทนที่เราจะ <coughs> นั่งรถกลับมาอีก4ชั่วโมงให้เสียเวลาเนี่ย
เราบินกลับมา
เราบินกลับมาเพราะฉะนั้นเราก็จะไปแล้วสบายกว่าคนอื่นในขณะเดียวกันเนี่ยมั่นใจว่าไปกับเรา The World เนี่ยอาหารอร่อยที่พักสบายแน่ๆเพราะว่าที่อียิปต์ที่ไคโรเนี่ยเรานอนที่โรงแรม Four Seasons
Four Seasons ครับ
เรือที่เราใช้เรานอนในเรือล่องแม่น้ำไนล์เนี่ย4คืนเราก็ใช้เรือของ Movenpick คือเราคัดเลือกสิ่งดีๆแล้วก็ไปกับเราเนี่ยมั่นใจได้ว่าสบายกว่าไปกับใครๆครับที่สำคัญไปกับคนคอเดียวกัน นะครับ
แล้วก็เส้นทางสายไหมนะฮะถ้าท่านฟังแล้วเนี่ยถ้าท่านสนใจเนี่ยรีบโทรศัพท์มาจองก่อนนะเพราะว่าปีนี้เราจัด
ครับ ครั้งเดียว
ที่เดือนตุลาครั้งเดียวนะฮะ
นะครับ
หลายท่านที่ถามมานะฮะกรุณาจองเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตัดสินใจกันอีกที
ครับ ครับ ครับเราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันเสาร์หน้า
ครับ
10:25 น.ครับสวัสดีครับ